ก็สวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะสิ่งที่ผมอยากจะสอนนะครับก็คือเรื่องของการ sizing อุปกรณ์ต่างๆในระบบโซล่านะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายไป อี พี ก่อนนะ ผมมีอธิบายไปแล้วนะว่าอุปกรณ์หลักๆในระบบโซล่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ผมสรุปให้ฟังนะครับก็จะมีแผงโซล่าถูกไหมมี Solar Charge Controller มีแบตเตอรี่แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์นะครับ จริงๆเนี่ยมันมีอีกอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญเช่นกันนะครับก็คือแบตเตอรี่ charger นะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าโซล่าเนี่ยไม่สามารถชาร์จตัวแบตเตอรี่ได้เต็มนะครับเราอาจจะใช้ตัว charger เนี่ยชาร์จเข้าไปได้นะ สมมติเราจะออกไปใช้ที่ไหน ซึ่งตรงนั้นผมจะบอกวิธีการ sizing ให้ฟังเหมือนกันนะครับที่อย่างที่บอกไปนะว่าวันนี้ผมจะสอนการทำ sizing ทุกอย่างเลย การทำ sizing อุปกรณ์หลักๆนะครับ ส่วนเรื่องของการ sizing สายไฟ หรือว่าการ sizing fuse หรือพวกเบรกเกอร์เนี่ย การต่อต่างๆ เดี๋ยวผมจะไปใน อี พี ถัดไป มันมีเนื้อหาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็กลัวมันจะยาวเกินไปเนาะ ใน อี พี นี้เนาะผมก็จะบอกการทำ sizing อุปกรณ์หลักๆ ให้ดูนะครับ ตัว sizing หลักๆ ในระบบโซล่าเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ ห้า ตัวเนาะ แต่เดี๋ยวผมเขียน สี่ ตัวก่อน ตัวแรกเนี่ยก็คือมีแผงโซล่านะครับ ตัวที่สองเนี่ยก็คือ Solar Charge Controller ตัวที่สามเนี่ยก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวที่สี่เนี่ยก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับ การที่เราจะรู้ว่าระบบเราจะต้องเป็นไซส์เท่าไหร่เนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องรู้คือเราจะใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยกลับมาหน้านี้นะ ผมขึ้นไปหน้านี้ก่อน สิ่งที่เราต้องทำเป็นอย่างแรกเนี่ยคือเราต้องคิดโหลดนะว่าเราใช้โหลดเท่าไหร่ อันนี้ผมสมมุติให้นะครับ อย่างเช่นเราจะทำตัว camping van อย่างเงี้ย เราก็คิดดูว่าในวันวันหนึ่งเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นใน หนึ่ง วันเนี่ยเราใช้ช่วงกลางคืนหลอดไฟ สี่ หลอด หลอดไฟหลอดหนึ่งเนี่ยผมตีไปสัก สิบ วัตต์ สิบ วัตต์เนี่ยสมมุติว่ามันเริ่มมืดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับจนถึงสักเราเข้านอนสักเที่ยงคืนเนาะก็อาจจะตกสักประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับอ่ะเราอาจจะมีการใช้หม้อหุงข้าววันหนึ่งเนี่ยสัก สาม มื้อนะสมมุติว่าสัก ห้าร้อย วัตต์นะครับเป็นหม้อหุงข้าวเล็กๆเนาะใช้วันหนึ่งเนี่ยหุงรอบหนึ่งสักครึ่งชั่วโมง สาม ครั้งต่อ หนึ่ง วันเนี่ยก็เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงเนาะเราใช้อะไรอีก สมมุติว่าเราใช้พัดลมอ่ะตีไปสัก หนึ่งร้อย วัตต์เนาะพัดลม หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ยอาจจะเปิดสักช่วงกลางวันแล้วกลางคืน กลางคืนเนี่ยอาจจะเปิดสัก แปด ชั่วโมงไปเลย กลางวันเนี่ยก็อีก แปด ชั่วโมงเนาะผมก็ตีไป สิบหก ชั่วโมงนะครับทีนี้เนี่ยเราก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาคูณกันนะหลอดไฟเนี่ยใช้ไฟทั้งหมด สี่คูณสิบคูณห้านะครับก็คือ สองร้อย วัตต์อาวหม้อหุงข้าวเนี่ยก็คือหนึ่งคูณห้าร้อยคูณหนึ่งจุดห้า ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์อาวเนาะตัวพัดลมเนี่ยหนึ่งตัวนะครับหนึ่งร้อย วัตต์ สิบหก hour เนี่ยก็คือ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์อาวนะครับผมตีไปอย่างนี้นะแล้วก็เอาทุกตัวเนี่ยมาบวกกันนะครับก็คือ สองร้อย บวก เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็บวก หนึ่งพันหกร้อย นะครับเท่ากับอ่ะผมตีไปประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยเราเอามาเอาตรงนี้มาใช้อะไรต่อนะครับเราก็เอาโหลดเนี่ยมาบอกว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยเราต้องการแบตขนาด สองพันห้าร้อยห้าสิบ วัตต์อาวนะครับถ้าเกิดใครพอจะมีพื้นฐานด้านแบตเตอรี่เนี่ยจะรู้ว่าสมมติเราซื้อแบตเตอรี่ หนึ่งพัน วัตต์อาวมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้หมดทั้ง หนึ่งพัน วัตต์อาวได้นะครับมันจะแล้วแต่ประเภทแบตนะอย่างแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยหรือว่าแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะแนะนำให้ใช้ได้ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ total capacity นะครับอย่างถ้าเป็นพวก lead acid เนี่ยก็คือใช้ได้ไม่ควรจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะไม่งั้นจะทำให้แบตพังเร็วนะครับถ้าเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเลยนะถ้า สองพั พันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยถ้าเราใช้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหาร ศูนย์จุดแปด นะครับมันจะได้เท่าไหร่เนาะก็ประมาณสัก สามพันสองร้อย วัตต์โดยประมาณนะครับแปลว่าเราต้องซื้อแบตขนาด สามพันสองร้อย วัตต์อาวเอ่อสิ่งต่อมาที่ต้องคิดเนี่ยคือเราต้องดูนะว่าไอ้แบตก้อนเนี่ยเราจะใช้มันกี่วันโดยที่มันไม่มีแสงแดดอย่างเช่นบางวันเนี่ยมันเกิดฝนตกหรือว่าเกิดเมฆบังทั้งวันหรือว่าอ่าอย่างช่วงนี้ก็จะมีฝุ่นเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะต่ำลงถูกไหมครับอันนี้มันแล้วแต่การประมาณการของเราเองนะครับอย่างผมเนี่ยคิดว่าอย่าง สามพันสองร้อย วัตต์เนี่ยถ้าไปแคมปิ้งสักสามวันอย่างเงี้ยผมมองว่าก็น่าจะเพียงพอนะครับแล้วก็คนส่วนมากเนี่ยก็ไม่ได้ไปแคมปิ้งในวันช่วงพายุหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งช่วงพายุที่มีฝนมีเมฆเนี่ยโซล่ามันก็ยังสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้นะแต่ว่ามันก็อาจจะผลิตได้น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าอย่าง สามพันสองร้อย วัตต์เนี่ยวัตต์อาวเนี่ยก็น่าจะถือว่าเพียงพอนะครับก็แปลว่าผมจะใช้เลขนี้เลยเนาะถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะใช้เผื่อว่าไม่มีแดดเลยหนึ่งวันเนี่ยก็จะเป็นเท่าไหร่ก็คือต้องเป็น สามพันสองร้อย เนี่ยคูณสองเท่ากับ หกพันสี่ร้อย วัตต์อาวนะครับก็คือเราต้องใช้แบตขนาดประมาณ หกพันสี่ร้อย วัตต์อาวที่ผมไม่อยากให้ใช้เกินไปเนี่ยเพราะว่าแบตเนี่ยมันค่อนข้างจะมีราคาแพงนะครับทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะว่าแบตเตอรี่เท่าไหร่สิ่งแรกที่ต้องคิดเนาะก็คือแบตเตอรี่นะครับอันต่อมาเนี่ยที่เราต้องคิดเนี่ยก็คือตัวแผงโซล่านะเราต้องคิดนะครับว่าแผงโซล่าขนาดเท่าไหร่ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยได้เต็มทุกๆวันนะครับเมื่อกี้แบตเตอรี่ที่เราใช้เนี่ยคือ สามพันสองร้อย วัตต์อาวนะครับโดยปกติแล้ว Sun Hour ที่เราใช้ในประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่นะครับสี่ชั่วโมงเลขตัวนี้มันมาจากไหนขอไม่อธิบายแล้วกันเนาะเพราะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเรื่องเชิงลึกเกินไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปอยู่นะทีนี้เนี่ยคนปกติเนี่ยเขาอาจจะพูดว่าใช้ สี่จุดห้า ถึง ห้า hour ก็ได้นะครับในการคิดแต่ผมแนะนำว่าใช้สัก สี่ หรือว่า สามจุดห้า ดีกว่านะเพราะว่าถ้าสมมติเราไปทำ camping van หรือว่าเราทำบ้านสวนอะไรเงี้ยบางทีมันก็มีโอกาสที่จะโดนเงาต่างๆซึ่งบางทีมันเลี่ยงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะผมตีไปว่าใช้สัก สามจุดห้า ชั่วโมงก็ได้นะครับเผื่อว่ามีเงามีอะไรด้วยเนาะขนาดแผงที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือเราเอา สามพันสองร้อย วัตต์อาวนะครับมาหารด้วย สามจุดห้า ชั่วโมงนะครับก็ประมาณสักประมาณสักเก้าร้อยยี่สิบ วัตต์ขอกลับมาที่แบตเตอรี่นิดนึงนะพอดีผมลืมตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราคิดกันว่าเราใช้ระบบโวลต์ที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นระบบของผมเนี่ยสัก ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะแบตที่เราจะใช้เนี่ยมันคือ สามพันสองร้อย วัตต์อาวหารด้วย ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับมันก็เท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์อาวนะครับความหมายคือเราต้องใช้แบตขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์อาวจำนวน แปด เซลล์นะครับเพื่อจะได้ สามพันสองร้อย วัตต์อาวเนาะทีนี้กลับมาที่โซล่านะครับซึ่งแผงโซล่าที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือ เก้าร้อยยี่สิบ วัตต์อาวแล้วก็อาจจะเลือกใช้แผงสัก สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับจำนวน สาม แผงเนาะก็เท่ากับประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ วัตต์นะครับทีนี้เราก็รู้แล้วว่าต้องใช้แผงโซล่าสามร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ยทั้งหมด สาม แผงเนาะตัวต่อมาที่เราต้องเอามาคิดเนี่ยก็คือตัว Solar Charge Controller นะครับวิธีการเนี่ยก็ค่อนข้างจะ simple นะครับไม่มีอะไรมากเนาะเราก็แค่เอาตัวโซล่าเนี่ย หนึ่งพั พันห้าสิบ วัตต์เนี่ยมาหารด้วย voltage ของระบบเรานะครับที่เราออกแบบเนี่ยตะกี้ที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือ ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะเท่ากับ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า แอมป์นะครับความหมายคืออะไรความหมายคือเราไม่ควรจะเลือก Solar Charge Controller ที่เล็กกว่านี้นะครับทีนี้เนี่ย Solar Charge Controller เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เราไม่ควรจะใช้ที่ maximum ตลอดเวลานะครับดังนั้นเนี่ยสมมติเราได้เลขที่ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า แล้วเราควรจะเอามาคูณกับสัก หนึ่งจุดสอง นะครับเท่ากับคือความหมายคือเราอาจเลือกใช้ Solar Charge Controller สักประมาณไซส์สักประมาณ ห้าสิบ แอมป์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยที่เราจะเอามาคิดนะครับก็คือตัวอินเวอร์เตอร์เนาะโดยปกติแล้วไซส์ของอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะเป็นลักษณะของวัตต์นะครับอย่างเช่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สามพัน วัตต์ซึ่งวัตต์เนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปใน อี พี ก่อนนะว่ามันไม่ใช่ปริมาณไฟแต่ว่าเป็นกำลังนะครับสิ่งที่เราต้องหาเนี่ยก็คือช่วงเวลาไหนเนี่ยที่เรามีโอกาสจะใช้ไฟสูงสุดนะครับแล้วก็ใช้เท่าไหร่นะทีนี้เราก็กลับไปดูที่โหลดนะครับเราลองคิดนะว่าตอนอย่างตอนกลางคืนเนี่ยเราอาจจะมีการหุงข้าวนะครับแล้วก็มีการใช้พัดลมแล้วก็มีการใช้หลอดไฟทั้งสี่หลอดเนี่ยพร้อมๆกันทั้งสามอุปกรณ์เนี่ยมีโอกาสที่จะใช้พร้อมกันหมดเลยดังนั้นเนี่ยหลอดไฟสี่หลอดเนี่ยเราก็ตีเป็นสี่สิบวัตต์เนาะหม้อหุงข้าวห้าร้อยวัตต์แล้วก็พัดลมหนึ่งตัวหนึ่งร้อยวัตต์นะครับถ้าเราใช้พร้อมๆกันหมดเนี่ยอินเวอร์เตอร์เนี่ยควรจะรองรับได้เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารวมกันทั้งหมดเนี่ยก็คือประมาณหกร้อยสี่สิบวัตต์ซึ่งอันนี้คือเขาเรียกว่าขนาดอินเวอร์เตอร์ขั้นต่ำนะที่เราควรจะใช้นะครับเราก็รู้แล้วว่าเราไม่ควรใช้อินเวอร์เตอร์ที่ต่ำกว่าหกร้อยสี่สิบวัตต์นะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยอินเวอร์เตอร์ขนาดเล็กๆเนี่ยก็จะประมาณสัก หนึ่งพัน วัตต์นะครับถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับอย่างผมเนี่ยใช้ สามพัน วัตต์เพราะว่า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์กับ สามพัน วัตต์เนี่ยราคามันไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมก็เลยเลือกใช้ สามพัน วัตต์ไปเลยแต่ถามว่า สามพัน วัตต์เนี่ยมันมีข้อเสียอะไรนะคือมันใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันมีข้อเสียก็คือว่าถ้าเกิดเราใช้อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์เนี่ยเราก็ควรจะ sizing ตัวสายไฟที่เข้าอินเวอร์เตอร์จากแบตเข้าอินเวอร์เตอร์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจากแบตเข้าอินเวอร์เตอร์เนี่ยให้สามารถรองรับไฟที่ สามพัน วัตต์ได้นะครับสมมติว่าเราใช้อินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยแต่ถ้าเราไปใช้ไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์มันก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าสมมติเราคำนวณแค่ หนึ่งพัน วัตต์แต่เราดันไปใช้อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์เนี่ยแล้วเราวันดีคืนดีเราเอาแอร์เอาอะไรไปต่อเนี่ยมัน สามพัน วัตต์ขึ้นมามันอาจจะทำให้พวกสายพวกอะไรมันละลายได้นะครับก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึงหรือว่าเราจะใช้ สามพัน วัตต์ก็ได้หรือว่าใช้สายที่ไม่ต้องใหญ่ก็ได้แต่ว่าเราต้องคิดอยู่เสมอว่าไอ้ที่เราใส่ระบบที่เรา sizing อ่ะมันแค่นี้นะเราอย่าใช้เกินหรือว่าใช้เกินก็อาจใช้ได้แป๊บเดียวอะไรเงี้ยครับอย่าใช้นานมากนะก็ประมาณนี้เนาะอันนี้คือการคำนวณอินเวอร์เตอร์นะครับอย่างผมเลือกใช้ สามพัน วัตต์ไปเลยแต่ผมจะรู้อยู่แล้วว่าผมทำระบบนี้มาเพื่อใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของตัว charger นะครับตะกี้เนี่ยเราใช้แบต ยี่สิบสี่ โวลต์ขนาดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์อาวเนาะการที่เราจะหาขนาด charger เนี่ยเราต้องไปดูก่อนว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยสามารถรับไฟได้เท่าไหร่นะครับอย่างเช่น หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์อาวเนี่ยแบตเตอรี่ผมเนี่ยมันเขียนว่า ศูนย์จุดสามสาม C นะครับ C เนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะก็คือผมอธิบายไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ย ศูนย์จุ จุดสามสาม C เนี่ยเท่ากับ สี่สิบหก แอมป์นะครับความหมายคือเราไม่ควรชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเกิน สี่สิบหก แอมป์นะซึ่งจะใช้เวลาชาร์จอยู่สักประมาณสัก สาม ชั่วโมงนะครับถึงจะเต็ม แต่ว่าโดยปกติแล้วอย่าง charger ที่ผมเห็นเนี่ยถ้าอย่าง ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยก็จะชาร์จได้สักประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ แอมป์เท่านั้นเองนะครับก็จะไม่เกินอยู่แล้ว ก็สามารถใช้ได้หมดนะถ้าเราเลือก สิบ แอมป์เนี่ยก็อาจจะชาร์จนานขึ้น แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ